นะครับ ชาวราศีกุมนะครับชาวราศีกุมคือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกุมหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคม สิบสามกรกฎาคม สิบสามกุมภาพันธ์เออ ลิ้นพันกันแล้วครับขออภัยนะฮะสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคมนะครับเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม <coughs> เสียงเข้าไปด้วย นะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พอดี อะไรนะ โอเลี้ยงกับโกโก้ทักพอดีเลย อืมอืม อืม <coughs> นะ อาจจะได้ยินเสียงโกโก้นะข้างบ้านโกโก้กับโอเลี้ยง นะฮะ อ่ะ กลับมาใหม่ ครับอ่ะราศีกุมนะก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีกุมหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคมเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ครับ นะ ซ้ายมือนี้เป็นดาวจรนะครับนะซึ่งจะมีย้ายเพียงแค่สามดวงสำหรับเดือนนี้ นะก็คือเลขหกดาวศุกร์เลขสามดาวอังคารเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับ นะย้ายเข้าราศีตามที่ลงมาให้นี้นะครับ กรกฎพฤษภแล้วก็กรกฎในวันที่เก้า สิบสามแล้วก็สิบหกเดือนกรกฎาคม ส่วนดาวอื่นๆนะครับ ยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย นะครับ ดาวที่มีความสำ สำคัญเนี่ย สำหรับชาวราศีกุมเนี่ย ก็พิเศษนิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจาก นะครับ มีดาวที่มีความสำคัญเนี่ยมามาทับตัวนะเป็นดาวใหญ่ด้วยเนาะ นะหลายดวงเลย นะครับแล้วก็ดาวที่มีการ ย้ายนะครับมีการย้ายมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยนะก็คือในราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎนะครับเพราะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้ว เดือนนี้เนี่ยนะครับสำหรับชาว ราศี ราศีกุมนะ จะต่อเนื่องตั้งแต่ตัวเองไปกันถึงนะตนุกดุมภะสาชะพันธุปุตตะอลิเลยนะ นะจะมีการขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมีเรื่องวุ่นวายนะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ครับทั้งหมดเลยนะ โดยเฉพาะนะครับใน ราศีเมษราศีพฤษภราศีมิถุนแล้วก็ราศีกรกฎนะสี่ราศีนี้ นะ นะครับอันนี้แน่นอนครับนะดาวเสาร์ทับลัคนา ก็มีเรื่องเหน็ดเหนื่อยมีเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะครับมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษา นะของเก่าของโบราณเอออะไรพวกนี้ก็มีอารมณ์ประมาณนี้ นะครับอยู่ นะแล้วก็ ในช่วง ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะหนึ่งถึงวันที่สิบสามเนี่ยดาวอังคารนะอยู่ที่ราศีเมษ นะครับดาวอังคารอยู่ที่ราศีเมษก็มีเรื่องกิที่อาจจะมีเรื่องขัดขัดนะกระทบกระทั่ง กับเพื่อนฝูงคนรอบข้างได้นะนะครับโดยมีสาเหตุมาจากการทำงาน นะมีโอกาสมีโอกาส นะเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการพูดจาการแสดงความคิดเห็นครับ นะ นะ ช่วงนี้อาจจะมี นะครับ นะพลังบวก <laughs> เยอะนิดหนึ่งนะพลังบวกพลังบวกนะพร้อมบวกนะพร้อมบวกมากสักนิดหนึ่งนะครับนะก็เปลี่ยนให้เป็นพลังบวกแล้วกันครับอย่าไปพร้อมบวกนะ นะครับนะเพราะว่าดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้ อังคารมาจากอะไรครับอังคารมาจากกัมมะนะกัมมะสาชะนะครับแล้วมีดาวจันทร์เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วคราวนี้ คราวนี้ดาวอังคารกำลังเดินเข้าหาอะไรครับเดินเข้าหามฤตยูนะ นะเขาเรียกดาวสู่ดาวเนาะ นะอังคารเดินเข้าหามฤตยูก็มีเรื่องของความการแตกหักกันได้ในกลุ่มพวกนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังละอ่ะก็มีเรื่องที่เกิดการกระทบกระทั่งนะครับกับคนรอบข้าง นะครับอ่าอาจจะเป็นเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน นะครับในที่ทำงานนะรวมไปถึงคนในครอบครัวเลยก็ได้นะครับแต่ในช่วงหนึ่งถึงสิบสามเนี่ยมักจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนในที่ทำงานหรือมีเหตุมามาจากการทำงานซะมากกว่านะครับส่วน ในช่วง สิบสามไปต้นไปก็คราวนี้เป็นคนในครอบครัวแล้ว นะมันแลดูอาจจะแลดูไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่นะนิ่งๆไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับอาจจะมีอารมณ์นิดนึงหงุดหงิดง่ายสักนิดนึง นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าดาวเสาร์เองก็เดินถอยหลังด้วยเนาะ ดาวเสาร์ก็ไปพักองศานะครับ แล้วก็ติดลูกพิษเลย ดาวเสาร์นี่ติดลูกพิษตลอดทั้งเดือนเลยนะ ติดพิษคุดตลอดทั้งเดือนเลยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีกุมภ์อาจจะ อะไรครับเกิดอาการแพ้อากาศมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายสักนิดนึง นะครับนะ จะทำอะไรช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะเออนะครับ ตกจากที่สูง ตกบันไดได้นะบันไดบ้านเราเนี่ยแหละนะเพราะนั้นอย่ารีบอย่ารีบนะครับอย่ารีบ นะของอะไรที่วางอยู่บนบันไดนะครับ นะต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวัง นะครับนะเดินลงบันไดต้องดูดีๆ นะครับ นะเพราะว่ามีเกณฑ์อะไรครับตกจากที่สูง นะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการแพ้อากาศแพ้เกสรดอกไม้ นะครับ นะโดนพวกผึ้งต่อแตนต่อยอะไรเงี้ยครับสัตว์มีพิษที่บินได้นะได้หมด นะครับหรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจมากับอากาศมีเชื้อโรคมากับอากาศนะครับนะเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรพวกนี้ครับได้ นะในช่วงนี้นะตลอดทั้งเดือนเลย นะครับเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยมาจากอะไรครับมาจากวินาศนะเขาทับตัว นะ โดยภาพรวมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะคร่าวๆนะครับส่วนเรื่องของการงานการงานดีไหมการงานถือว่ามีเกณฑ์การขยับขยายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแต่แน่นอนครับค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยมีปัญหามีความยุ่งยากสักนิดหนึ่งอาจจะมีเรื่องขัดขัดในเรื่องของการงานบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็การงานก็ถือว่าผ่านไปได้นะถือว่าโอเคครับ ไม่ได้มีปัญหา นะถ้าเป็นเรื่องการงานไม่มีปัญหาครับส่วนในด้านการเงินก็ไม่มีปัญหาอะไร นะแต่ในการเงินการเงินเนี่ย จะเริ่มดีขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปการเงินนะ สำหรับชาวราศีกุมนะครับ การเงินถือว่าตอนนี้ถือว่าดีไหมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะแต่ก็อาจมีเรื่องติดติดขัดขัดได้บ้างแต่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปนั้นจะดีมากยิ่งขึ้น นะครับ ทางด้านการเงินสำหรับชาวราศีกุม นะฮะ ส่วนโฉลกโชคลาภอ่าโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีกุมนะครับ วันที่ดีได้แก่วันที่สองถึงหก สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ส่วนทิศที่ดีนะครับมีทิศเดียวเลยคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับนะทิศดีของเรา นะคำว่าทิศดีนี่คืออะไรก็เวลาเราจะไปทำอะไร นะครับก็ไปทิศนี้แหละ นัดหมายเจรจาธุรกิจการค้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเรา นะครับของบ้านเรา นะครับหรือของที่ทำงานก็ได้ นะเป็นนัดเจรจาธุรกิจการค้าก็ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่อ่ะมีลูกค้ามาหรือว่าไปเราต้องไปเจรจาถ้าสามารถเลือกที่นั่งได้เราเลือกเลยครับที่นั่งที่อยู่ในโซนทิศตะวันออกเฉียงเหนือของห้องประชุมนั้น นะครับถ้าไม่ได้ก็หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะอารมณ์ประมาณนี้ นะครับได้ไหมได้นะได้นะครับได้ นะให้เป็นมุมนี้ครับก็จะเป็นอะไรครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นการเพิ่มโอกาสนะในในการที่ประสบความสำเร็จได้อันนี้คือเรื่องการใช้ทิศ นะครับ ส่วนบุคคลที่นำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็เป็นคนในครอบครัวครับ นะเป็นคนในครอบครัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าสักนิดหนึ่งเป็นคนที่อารมณ์ดีนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะวัยรุ่นสักนิดหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะวัยรุ่นถึงแม้อายุมากแล้วก็จะมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ นะครับเฮฮาปาร์ตี้นะพูดจาดีชอบแต่งตัวนะประมาณนี้ก็ได้นะครับ ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีกุมเอ๋ผมขยับใช่ไหม นะ เผลอเผลอขออภัย มันกระพริบนิดหนึ่ง นะ อ่ะ นะครับส่วนความรักของชาว ราศีกุมนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ ช่วง ครึ่งเดือนแรกไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับรักกันดีมีความสุขแต่ช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีเรื่องขัดขัดขัดกันนิดนึงขัดอกขัดใจกันนิดนึงนะเวลาขัดอกขัดใจมักจะมีเหตุผลมาจากคนในครอบครัวนะอาจจะขัดใจกันเรื่องลูกขัดใจกันเรื่องคนในครอบครัว นะนิดนิดนึงนะนิดนึงนิดนึงนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ปรับกันได้ครับเคลียร์กันได้นะที่สำคัญคือต้อง อย่าเอออย่ามีทิฏฐิแล้วกัน อย่ามีทิฏฐิถ้ามีทิฏฐินะเอาชนะกันอุมมันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะมันอาจจะต่อความยาวสาวความยืดสักนิดนึงเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง นะครับนะใจเย็นๆใจร่มๆเอาไว้ นะครับนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ นะ แต่ช่วงแรกนะช่วงแรกดีนะครับนะครึ่งหลังอาจจะครึ่งเดือนหลังอาจจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่มีเรื่องมีเกณฑ์กระทบกระทั่ง นะครับส่วนคนโสดอ่ะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ นะครับมีเกณฑ์พบเจอนะ นะ ถึงแม้จะมีปัญหามีความยุ่งยากมีอุปสรรคบ้างแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับโดยรวม โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ นะโดยเฉพาะในช่วง ในช่วงเอ่อ ในช่วง หนึ่งถึงเก้า ช่วงต้นเดือนแหละนะครับช่วงต้นเดือน นะช่วงต้นเดือนในความรักดีนะมีเกณฑ์พบเจอเนี่ยก็ถ้าเจอก็เจอในช่วงต้นต้นเดือนนี่แหละ นะในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของคนถูกใจ นะฮะครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมนะครับประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ครับ